พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
ครับ
พร้อม
พี่เดี๋ยวผมจะแบบโบ๊ะบ้าให้มา
สามสี่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หมายถึงพร้อมเข้าเล่นเกม Raft เหรอ
ครับ
ทำไมเงียบวะ
เมื่อกี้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 ผมเล่น
<laughs>
พี่พี่ผมล้างจานอยู่ไหนอะไม่
ไปแล้วไงจบแล้ว
เดี๋ยวดิ loading อยู่
เห็นมีอะ เอาแล้วคุณบอกสร้างแล้วอะไรของกูนะ
ไหน
ก็มัน loading อ่ะคุณรอแป๊บ
แล้วเข้าแล้ว
ไหน
ใจร้อนว่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา
ผมอะ
โอ้ย
เข้ามาเร็ว
มาแล้วคุณใจร้อนจังอะ
เดี๋ยวดิเดินตามทางพี่มาพี่สร้างรอละ
วัด
เฮ้ย
คืออะไร
รอในวันพี
ไหนอะ
พี่
พี่สร้างห้องอะไรเนี่ย
สร้างแล้วพวกคุณเข้ามาดิ
เข้าแล้ว
อยู่บนเนี่ย
พี่เราจะต้องแบบทำตัว Amazing ว่ะแบบพี่เฮ้ยเฮ้ย
เรียกอะไรอะ
เฮ้ยพี่ไอ้
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ทำอะไรอะประตูแห่ง
ตาม
พี่
สวรรค์
วิ่งตาม
พี่
เหรอ
ผมมาดิ
โอ้โหเทียทีฟอะ
ผมสร้างทางวิ่งให้แล้ว
ประตูแห่งสวรรค์เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่ไปด้วย
อะไรอ่ะ
พี่พี่ผมเอง
ผมสร้างทางวิ่งให้แล้ว
ไม่แต่ว่า
อะไรอ่ะ
พาผมไปไหนเนี่ยเฮ้ยพี่ผมจะใส่เดี่ยวกับ ปาโรมาเฮ้ย
Welcome to New World
ปลาโลมา
พี่
ปลา
อะไรวะ
ผม
ฉลาม
ผมทำไปแล้ว
ไอ้บอยมิวเอาด้วย
พี่ไอ มีประโยชน์อันใดสิเราอันนี้เปิดคลิปเลยได้ไหมเนี่ย
พี่เอาว่ะ
คุณเอาเหรอ
พี่อะไรเนี่ยพี่ฮัลโหล
คุณ คุณ
อะไรของคุณ
คุณเอาเหรอ คุณเอาเหรอ
พี่ผมอยากใส่เดี่ยวกับ
พี่ไอ้รอกูด้วยฮัลโหลพี่
เฮ้ยใครอยู่ข้างหลังวะเฮ้ยคุณอย่าโกงตีค้อนมาดิ
<laughs>
แล้วใครมันทาไล่ทาสีวะ
มิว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 
<laughs>
จิตรกรมือใหม่
เฮ้ยพี่ผมเห็นละอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยขึ้นสูงสูงนี่เพิ่มขึ้นสูงสูง
ไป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 พี่ผมสร้างสร้างสามคูณสามสร้างสามคูณสามเดี๋ยว
ผมรู้แล้วทำอะไรดี
ไม่ไม่
พี่
ขึ้นดิ
ผมตั้งไม่มันมันต้องแบ่งหน้าที่ผมสร้างเสาสร้าง
สร้างเสา
คุณเคยเล่น Fortnite ปะเนี่ยไอ้เก่งที่จะตกปลาเดียวเลยเร็วเร็ว
พื้นแล้ว
กะใครสร้างพื้น
ตั้งเสาคุณสร้างพื้นนี่เร็วเร็วเร็ว
ใครสร้างบันไดสิ
เฮ้ยใครแม่งทุบวะ ไอ้เก็ตบอยแม่งทุบอยู่ข้างล่างเนี่ย
เอ้าแล้วเสาพังหมดเลย
เอาหลังเนี่ย
ไปละ
มิวทูบ
ใช่เหรอ
มิวทูบเออเดี๋ยว จะจัด
ผมว่าเราไปขึ้นไปขึ้นเกาะกันเนี่ย
เออไป
ตาชากีขึ้นเกาะผม
พี่
พอแล้ว
มาผมเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วหิวข้าวอ่ะกินก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันหมายถึงว่าในชีวิตจริงที่หิวข้าว
ในเกมอ่ะ
ไปถึงว่าในเกมที่เป็นชีวิตจริง
เออเร็วเร็วเร็วเฮ้ยทำไมเรามาเริ่มตรงนี้วะ
ไปบรบร
ไม่ถูก
ตรงไหน
อ๋อถูก
เฮ้ย
แล้ว
แล้วนี่หว่า
พี่โอ้โหดูดูเกาะนั้นดิดูเกาะข้างหน้าดิพี่
เออเนี่ยนะผมจะพาพวกคุณไปเกาะข้างหน้าเอง
เอ้ยมึงอย่าพึ่งตะโกน
Welcome to New World
เฮ้ยผมผมมีไม้พาพาราลาย
จวก
เฮ้ยอย่าพึ่งผมเป็นพี่ไอ
จวก
กินข้าวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเกาะเกาะมันมันอันตรายนะทุกคนกินข้าวกินปลา
อัดยัง เฮ้ยทุกคนใส่หัวฉลามทุกคนใส่หัวฉลาม
เราจะไปบุกเกาะ
ทำไมทำร้ายเพื่อนไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บ
ปิดแล้วทำลายเพื่อนนะ
โอ้
เอาเร็วไป
แป๊บหนึ่ง
ต้นหนพา
บอยกล่อง
พร้อมยัง
ยังไม่
ไปเร็ว
อาหาร
ได้กินน้ำเลย
กล่องอาหารที่สุดยอดไหม
พี่อัดคลิปยัง
ต้นหนไปเร็ว
บอย
พี่ไอ
กูเปิดคลิปตั้งนานแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ต้นหนไปเร็วต้นหน
ไปไปเดินเรือเดินเรือ
กำลังไป
Let's go
นี่นี่
เอาอันนี้ขึ้นก่อน
Let's go
ไปฝั่งนู้นดิ
เอาสมอขึ้นก่อน
ไป
คุณไปฝั่งนี้ดิเรา
เว้ย
พี่ใจเย็นสิ
จะไปจอดเทียบท่าเรือเอ่อในอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ไม่ผม
เอาสมอขึ้นแล้วเอาสมอขึ้นแล้ว
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เมตร
พี่เกาะแม่งโคตรใหญ่เบ้อเริ่มเลยเราแวะก่อนเลยก่อนไหม
เตรียมขวานเตรียมอะไรเตรียมเตรียมขวานเตรียมอะไรให้พร้อมขวาน
ผมมีไหมพราย
ขวานไม่มีแม็ก
ทำไมผมเห็นพี่ชัด
ว่านคืออะไร
ขวานไงขวานอะขวานอะ
ว่านคืออะไร
เดี๋ยวผมเฝ้าเรือให้ทุกคน
แอคเหรอ
บอยทำอะไรอะกวาดเรือเหรอ
ไปกันเลยเด้อ
โอ๊ย ผมผมไม้กวาด
เฮ้ย ได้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 
แป๊บดิพี่แป๊บดิ
ไอพี่ขยะตรงนี้
เดี๋ยวผมจอดให้
มันพายตรงนี้ได้วะปื้ม
อะไรก็ไม่รู้
ได้พี่ได้
มึงพายเทียบท่าเทียบท่าแล้วใครจะ
คนตรงนี้
เทียบท่า
เฝ้าเรือ
เกาะนั่น
พี่
คอยคอย
ไหน
ผมไม่มีขวานอ่ะพี่ไอ้
แทงคอยแทงหลาม
โอ๊ยผมเพิ่งตก
ของอยู่ไหนของ
ครับดิ
เลย
เฮ้ยแทงหลามหนูทำ
วุ่นวายกันจังวะ
แป๊บแป๊บแป๊บรอผมด้วย
ไว้
เอ้ยเราชนขื่อเราชนขื่อกับพี่เรา
เฮ้ยคุณเทียบใกล้ๆเรือดิเอ้ยเทียบใกล้ๆท่าดิคุณฟังกัปตัน
มันชนหิ น
ชนหินโอ๊ย
ฟังกัปตันดิวะโอ้ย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 เรือ
โอ๊ย
มันชนหินมันชนหิน
สั่น ชนอะไรนะ
ไปยังไงอะพี่
ชนหิน
จอดจอดจอด
ว่ายไม่เป็น
มันชนหิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
อะไร
ผมจอดแล้วผม
ลายตา
อะไรวะ
จอดแล้วผมทอดสมอแล้ว
เรือมันอะไรวะ
ไปบุกบุก
พี่ทำไมมันแหลกจังวะ
โยนโยนเลยไหมโยนเลยไหม
อ้าว
โยนอะไรโยนเกมเหรอ
เออ
เอ่อ
ไม่ไม่เราบุกเกาะเราบุกเกาะเอ้ยแต่โยนเหลือล่อล่อหลามไว้ก็ดี
เออ เออ
โอเค
เดี๋ยวเรือเดี๋ยวหลามมันกัดเรือเรา
โยนแล้วโยนแล้ว
ที่ผม
หินทุบไม่ได้วะ
ไปไปไป
มาเร็วมาเร็วใครเฝ้าเรือ
วู้ วู้วู้
ไม่มี
ไม่ได้เป็นโง่
อะไรวะคุณไม่ฟัง
ไม่ต้องมี
หรือเปล่า
กัปตันเลยเหรอวะกลับมาเรือพังทำไงเนี่ย
กัปตันต้องเฝ้าไงกัปตันต้องเฝ้า
เดี๋ยวผมจะคอย
กัปตันไม่ต้องเฝ้าคุณเคยดูวันพีซบ่นี่
เดี๋ยวผมเป็นไอ้นี่ให้
กัปตันเขาสายเฝ้าเรือไม่เราวันพีพี่ใคร
ผมเป็นต้นหนไงผม
ตามคุณผมเท่จัดจัด
เฝ้าเรือไม่มี
ทำไมผมมากับคุณบอยสองคนวะ
กระดาษแม่งคอยเฝ้าเฝ้าจะแดกไง
นิ้ว
เออ
ผมวิ่ง
ด้วย
ทุกคนไปไหน
ไม่อยู่
ไหนอะ
เนี่ยทุกคนหลงทางคุณ
ไปไป
วิ่งไม่
เป็นกระทง
เนี่ยผมไป
อยู่
เหรอ
อยู่
บอย
พี่คุณเป็นกระทงเหรอพี่ชงดิพี่
มัน
คุณเป็นกระทงเหรอ
โอ้เปลืองแบต
พี่ต้องบอกว่าทำไมครับดิขวย
คุณเป็นกระทงเหรอ
กัดทีวีกัดทีวีไปเร็ว
<laughs> ทำไมครับ
อะไรทำไมครับอะไรวะ
มาก
เฮ้ยพี่ไอ้กล้องแม่งซูมแบบได้แบบโบบามากว่ะ
พี่ก็ต้องบอกว่า กระทงกระทงหลงทาง
ตอนนี้ตอนนี้มันตัดไม่ได้อะ
เออ
ต้นมันใหญ่เกินอ่ะ
ตัดไงอ่ะ
ไม่ไม่ ตรงนี้มีทางไปอ่ะพี่
ไปไปล่ามอนล่ามอน
นี่นะเฮ้ยทำเห็ดมีเห็ด
เกราะมุกเกราะ
ไหน
มีเห็ด
เฮ้ยอะไรเห็ดอยู่บนหมา
อะเออนี่ไงเห็ดเออไปทำอาหาร
เห็ดที่มารองกับกาปะครับ
อันนั้นเป็ดครับผมเฮ้ยนี่ไงของ
และ
เออ
นั่นมันเก็บ
และเห็ดปีครับเห็ดปี
ได้ไปดึงโบร เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดี
ขึ้นทางนี้
ไปไหนต่อไปไหนต่ออ่ะ
แล้วไปไหนต่อ
ต้องออกนะมัน
มั่ว
มั่ว
น่ามันมี
คุณเก่งอ่ะ
เก่งอะตาม
ภาพหนอน
ไปด้วยไปด้วย
กัปตันตามกัปตัน NaKaMa มา
โอเคนะกู
ไปเลย
กัปตันที่เวลาแบบว่าไว้แคปจอ
<laughs>
น้ำมัน capture
นั่นมันแคปชั่นเอา
ทำไมมันเข้ากับกัปตันยังไงวะงงวะ
แคปชั่นอะไรวะ
น้ำมันแคปทัน
พี่ทำไมผมค้างๆวะเป็นปะเป็นกันปะ
แคปชั่นนะอะไรวะ
กี่คืนน่ะกี่คืนน่ะ
หลายคืนอยู่พี่ทุยแบบบางทีมันเหมือนแบบมันมีมือที่สามมาบังคับตัวผมเกิดขึ้น
เฮ้ยพี่ทำไม
มือที่สามนี่อยู่วางขาปะ
เอง เห็นหน้าขาพี่ขาที่สาม
อ่า อ่า
น้ำมันขาสาม
<laughs> ขาที่สามนะ
เอ้ยพี่ผมขึ้นเขาอยู่เร็ว
คุณพิการเหรอ
ใช่ก็มีขาตามกันกันเลย
เอ้ยพี่ผมขึ้นมาได้แล้วยาย
อะไร
ใช่เหรอไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เนี่ยโดดโดดขึ้นมาแล้วพี่
ไปด้วยไปด้วยกระโดดกระโดดกระโดด
เฮ้ยนี่ไงนกอยู่ข้างบนนกอยู่ข้างบนเก่ง
เก่งคุณพาผมขึ้น
เอ้ยพี่ผมขึ้นได้ปะวะ
เกลียดท้ายเก่งมันกระโดดอ่ะ
ได้ปะวะ
ไปดิไปดิไปดิ
โอ้
เอ้ยมันไม่ได้อ่ะ
โดดดึงดึง
ผมมาผมมาเฮ้ยนี่ไงนกนกเฮ้ยมันลงไปแล้วแคทบอยนกอ่ะ
โดดไม่ขึ้นนะ โดดไม่ขึ้นนะ
ไหนอะ
ยิงมันยิงมัน
กันบอกยิงมัน
ไหนวะ
นี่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 เนี่ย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 แคทบอย
นี่พี่ต้องขึ้นทางนี้พี่
ไกล
เนี่ยน่ะ
ต้องขึ้นทางนี้
มันดี
เนี่ยเนี่ย
เป็นไง
เนี่ยเนี่ย
ไหนวะ
ว้าว ว้าวว้าว
เป็นไงอะไรอ่ะ
โอ้ยมันจิกมันจิก
บินไปนู่นแล้ววะ
อะไรกันนะ
เฮ้ยเลือดเลือดลดเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยเลือดลดเยอะ
นั่นมันจีบกูเล่นคนเดียว
พี่ผมขึ้นมาจะถึงแล้วเนี่ย
จริงจัง ไม่ใช่นกนกตอดเลือดลดลดลดไปใครลิ้นไปอะไรวะ
พี่ไปไหนกัน
อะไรนะ
เฮ้ยนกมันทิ้งหินโอ้ยนกมันทิ้งหินไป
โอ้ย
เห็นด้วยคุณมาโยไต่เขาอยู่
พี่นกมันกลับไปแล้วนกมันกลับไปแล้วนกมันกลับไปแล้ว
จะตกเขา
นกมันกลับไปแล้ว
นี่มาโยมาทางนี้เดินตรงมา
ไหน
อยู่ไหนกันนะ
เดินอ้อมมามีทางขึ้น
ผมอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
เออ
ขึ้นไปทำอะไรวะเขาจะฆ่านกกันเฮ้ย
ฆ่านกเก่งเอานกมาสมหัว
ผมจะตัดไม้
ใช่เหรอ
จะตัดไม้อะไรวะเขาจะฆ่านกกัน
ใช่
ผม
เฮ้ยเราฆ่านก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มี
โอ้ โอ้
ขึ้นไม่ได้
นกมันทิ้ง
ผมไม่มี
อะ
หินเลย
ธนูอ่ะฆ่าไงอ่ะโห
ผมก็ไม่มีธนู
คุณ คุณไม่ขาบอ่ะ
ไม่มันมันบิน
มึงก็ปาก้อนหินใส่ดิ
เออมีก้อนหินปะเราก็หินมาปะ
เออต้องหิน
เหมือนไอ้เก่งนะมันบ้าน
อ้าวนี่ไงเก่ง เนี่ยแค่วิ่งตามทางมันก็ขึ้นมาแล้วเก่ง
ตาโดน
เนี่ย
ไปด้วยนะ
นู่นไปยอดนู้นเก่งไปยอดนู้น
มิวอยู่ยอด
ไม่ผม
โอ้ย
นี้
ไปแล้วยอดนี้ยอดนี้ผมมาแล้ว
พี่ ตุ๊ก
มีอะไรไม่มีอะไรหมดแล้ว
ก็เก็บหมดแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลยนะ
เลยนกไอ้
เฮ้ย
ฆ่ามันดี
ฆ่ามันฆ่า
พี่ผม
เฮ้ย
มัน
ยาว
หมอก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 ไปแล้วหมอกไปแล้วหมอกไป
ไหนอะคุณอยู่ไหน
อยู่ตรงตรงบนสุดเลยบนยอดเลย
แล้ว
ไหนวะไหนวะนี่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 
นกแม่งทิ้งหินแรงมากไอ้
โคตรแรงอะ
เฮ้ยมันมีจานดาวเทียม
เออว่ะนก
มันมาแล้วมันมา
เนี่ย
นกกำลัง
แล้ว
โดดลงเลยพี่โดดลงโดดลง
เออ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 โดดลงไม่เจ็บใช่ไหมเรืออยู่ไหนวะ
เรือเรืออยู่ตรงข้ามกันเลยอ่ะ
ไหนวะ
โดดลงไปครับธนูกันไหม
ใช่ต้องเอาธนูมายิงนกว่ะอ๋อนั่นไงนั่นไงเรือเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไป
แต่ว่ะ
ไม่เจ็บ
เอ้ยใคร
โว้ยมอนฮันเว้ย
แน่นะ
เออพี่พี่ลงมา
มอนฮัน
พี่ลงมาลงมาได้เลยลงลงกันมาเลยลงกันมาเลย
เออโอ้ย
ลงไปเร็ว
เออกระโดดเลย
โอ้ยแล้วไหนใครบอกเรือเป็นรถวะ
เออใครบอกเรื่องไม่ลดวะ
อ้าวรถเหรอ
โอ้ยสัตว์
เรือรถแต่ว่าไม่ตาย
พี่
โอ้ย
มีฉลามมันกัดอยู่นี่ไงวู
ผมพาคนเอ้าจมน้ำ
้
ปลาบนเอ็นเป
ผมพาผมพาศพ
มันเป
เฮ้ยนี่อันอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือหิน
เอาไมพี่นอนวะ เอ้ยหยิบเอ้ยหยิบศพแคทบอยหน่อย
ไหนวะ
ในทางคู่ไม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 ่ผมไม่กดผมไม่กดผมไม่กดสปอนมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละ
หยิบไม่ได้อ่ะเก่งนอนดิ <laughs> ใครแม่งนอนทับ <laughs> โคตรฮาออกมาแล้ว
แกแม่ง
เมื่อกี้แม่งนอนทับกันอ่ะ
ไอ้นกเวน
อะไรอ่ะ
เราต้องคราฟธนูไปยิงมันว่ะมาธนูได้แล้วหนึ่งอัน
ผมอยู่แบบไม่มี
ไอ้ปื้มมาปื้มมาไปธนูอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมเฝ้าเรือ
พี่คุณ คุณมีไวกรูหรือ
โอเคโอเคไอ้บอยมาธนูนี่เอาจากที่นี่เอาไป
เอาเอาเอาสวยสวยสวยนะกำมัดสวย
เจอเรือ
ไม่ต้องเอามาธนู
โอ้แล้ว
แล้ว
ที่พี่ที่คราฟให้อยู่เก่งมาเก่งธนู
อันไหน
มีประโยชน์อะไรวะเนี่ยกู
ไปเหลือคุณมาโยคุณมาโยมีธนูยัง
ฉลามบก
ยัง
มานี่มานี่รอรับรอรับนี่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 กล่องนี้ที่พื้นสวย
ไหนไหนนะกะมา
เอาน้ำกันไปด้วยเด้อ
ธนูครบแล้วต่อไปครับกระสุนเดี๋ยวรอรอคืนนี้ดีกว่าว่ะรอเลือดเต็มดีกว่าว่ะ
ทำไมมีสองอันเองอ่ะ
นอน
นอนเนี่ยนอนแล้วเถอะ
เออนกแม่งกัดแรงมากอะแรงเกิน
นกมันไม่ได้กัดเว้ยมันทิ้งก้อนหินใส่เราแล้วเจ็บชิบหายเลย
เออนั่นน่ะเจ็บเกิน
โดนสามทีตาย
มาเร็วขึ้นเกาะมา
ล่านกกัน
ล่านก
ไปดิไปไป
มานก
เราไปล่า
อีเวนต์อีเวนต์นี้เราต้องล่าเอ้ยฝั่งนี้เรายังไม่ได้ไปมาให้
นกกันนะ
เฮ้ยนกไอ้นกเฮ้ย
ตัดอยู่เลย
โต
พี่นั่นรังรัง
แป๊บนึงนะ
เออ
มันพี่รังมัน
ไหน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 
เออ
ไหน
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แล้วยิงยังไงอ่ะ
รังนกเหรอรังนก
ไม่มี
นั่นไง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 
เหรอ
เฮ้ย
ระวังก้อนหิน
มันเอาหินมันเอาหิน
เราเจอเบรน
ระวังระวังเอ้ยหัวกูหัวกูหัวใครโดน
เราเจอเบรนเอ้ยจืบ จืบ
เฮ้ยมันบินทะลุหินไปแล้ว
จืบ
ไม่มีลูกธนูยิงไงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยไม่โดน
จืบกด
คลิกขวาแล้วก็กดคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วกด
ว่ะ
จืบ
คลิกซ้าย
เออคุณมาโยเขาไม่ยอมควับครับลูกธนู
เออลูกธนูไม่มี
เดี๋ยวไปเอาธนูมาฝากคุณมาโยนะคุณมาโยแม่งไม่พร้อมเลยทุเรศ
แบรนด์อยู่ไหนวะพี่
เฮ้ย
NaKaMa
มีธนู
เดี๋ยวไปให้แป๊บนึงไม่ผมผมมีเยอะ
มีธนูแต่ไม่มีลูกธนู
ขอเยอะๆ
อะไรแบนนั่นไงนั่นไงบนหัวบนหัว
เออพี่มันมาผมแล้ว
รังนกไง
รังนกไง
ไฟเดอะโฮ
รังนกแร
ผมมันยิงยากจังวะพี่อะเห
ใคร
เออแม่งยิงยากอ่ะกระโดดเอาหอกไปเสียบมัน
รอ
โอ้ยผม
เลยอ่ะ
สององศาฟาเรนไฮต์
กำลังวิ่งไป
เฮ้ยมันนอนเนี่ยเนี่ยต้องรอเออต้องรอมันลงมาอย่างงี้ว่ะเนี่ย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 
อุณหภูมิลม
รอมันลง
เออเออ
ต้องรอมันลงว่ะ
มาทิ้งหินไง
ต้องรอต้องรอเอา
ต้องรอมันลงว่ะเก่ง ให้ต้องให้มันทิ้งหุยหินน่ะปักเออแล้ว
โอ้ยเจ็บ
อ๋อเราหลบเอาเราหลบเอาเราหลบ
เราจะไปเก็บหินเว้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาเราหลบตามมันไปตามมันไป
ใช่ใช่เราจะไปเก็บหิน
ดืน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 
เกมอะไรวะเนี่ย
ว้ายผมมันเล็งผมมันเล็งผ
นก นก นกที่เวลาแบบไม่จัดของ
นั่นมันลกครับ
นั่นมันลบครับผม
โลกโลกที่เวลาแบบโดนเทป่ะพี่
ใช่ใช่
ใช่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 
อะไรวะอะไรโดนเยอะไรวะ
นั่นมันนก
โดนเทโดนเท
โดนเท
อ้าว
<laughs> พาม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 
ทำไมคุณเล่นมุกกลับไปกลับมาว่างงวะ
สวย
เลงใครเลงใครเฮ้ยเลงกูนี่วะเออ ไอ้สัส
เมื่อไหร่มึงจะ
ยิงดัก เฮ้ยไม่โดนว่ะ
แลน landing อะ
เนี่ยมันจะแลนแล้วไปแล้วไปแล้วเร็ว
landing ทีดิ
เฮ้ยมันไปแล้ว
landing
landing แล้ว
อันนี้มันคือบอสเหรอพี่หรือว่าอะไรวะ
ใช่
เป็นมน
เอ้า
โอ้โห
วันนี้จะฆ่าได้
มันมันโค้ง
เขาทำยังไง
มันยาก
ธนูมัน
คะ
อะ
โค้ง
ธนูมันก็ย้อยเหลือเกิน
เราต้องวัดแรงลม
ไม่มันจะบินสูงมาทิ้งของใส่เราไงผมบอกแล้วมันต้องยืนแบบไม่มันต้องยืนแบบยืนยืนเตี้ยคนหนึ่งยืนสูง
พี่ไอพี่ไอพี่ไอดูผมพี่ไอ อ้า วสโลนะ
โอ้ ยพี่
อาราดินชิวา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 
ไม่ฟังผมอ่ะ
อุ้ยผมยิงโดนไปสามจึกอะ
ยิงยังไงอะ
มันเลงใครวะมันเลงใครวะ
ซ้ายคลิกขวาค้างแล้วคลิกซ้ายไงเอ้ยทำไมขนร่วงอ่ะใครยิงโดนวะ
ผมยิงไปสามจึกอะ
ไอบอยยิงโดน
สวย
มันหยิบหินมาวิ่งก่อนก็ได้วิ่งไปวิ่งวิ่งหลบอะวิ่งหลบก่อน
มาเว้ยนี่แหละบอย จังหวะนี้
เออ อุ้ยไม่โดนอี
ไม่โดนว่ะก้อนหินไฟโฮบักไม่โดนว่ะโดนบอยปะ
โอ้ยไม่โดนไอ้
กระสุนหมด
ไม่โดนไม่โดนมันไม่ออก
ปืมเฝ้าเรือดิ
เอ้าผมเฝ้าอยู่พี่อะไรวะ
ปื้มขาธนูดิ
พี่ ผมอยู่ของผมดี
เอ้ยมันเรนดิ้งอยู่พี่
เฮ้ยนี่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 ใกล้ๆ
ยิงยิงยิงเออ
นี่นี่นี่เจอกู
เออโดนโดน
เออ
เจอกูเจอกูเด็กเหี้ย
โดน
เออ
เออ
มัน
เออ
มันจะกระโดดมันจะกระโดด
เออโดนหัวไอ้บอยเออ
ผมไม่โดนนะ ผมผมจูกได้พี่ผมจูก
ใช่เหรอเมื่อกี้เห็นเลือดมึงกระเด็นเหรอบอย
เอ้ยผมจูกจริงๆอ่ะ
นี่ถ้ามันลงตรงเนี้ยบอยพี่จะเอา
เอ้า
เอาหอกไปแทงมัน
เออ
มาโยมาโยผมเองผมเอง
ไฟเดโฮ
ไม่รู้
โดนโดนผมยิงโดนวู้
โดนพี่โดนพี่โดนโอ้เลือดมากี่พันเนี่ยเฮ้ย
ทำไงดีวะ
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้โหมันลง
เฮ้ย
ต้องถามว่าเลือดมันคูณกี่หลอดมากกว่า เอ้ย
นี่เอาหอกแทง
เออ
เฮ้ยมันตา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 ยเว้
ๆโอเคได้ตายมันตาย
ย
achievement achievement ไม่ unlock เลย
ตายเว้ย
สุดยอดเนี่ยทุก
เฮ้ย
คุณดูผมคุณดูผม
อย่างมันฝีมือของผมเอง
คุณมีหัวนกอะเอ้ยคุณนกอะ
ไหน
โร
ไหนอะ
นี่ไงผมนักล่านก
เออ
ไหน ไหนหูไหนอะ
อะไรไหนคืออะไร
ตัวมันนะ
เฮ้ยพี่ได้เนื้อนกปะ
ไอ้คุณคุณกด
ได้ได้ได้คุณเคารพผมดิเคารพผม
บุค บุคคลที่สามยัง
เฮ้ยคุณ
เออ
ร่วงตาย
กินมันเลย
เฮ้ย
ในไม่ช้า
ผมเจอฉลามเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลาม
เฮ้ยปลาเต็มเลยพี่ข้างล่างปลาเต็มเลย
ปักเป้าปักเป้าปักเป้า
ปักเป้าอ่ะเอ้ยแทงงี้แทงงี้
เฮ้ยโดนปลาเป้าฆ่าดิได้ได้หัวเหมือนกันปลาเป้าก็ได้หัวฆ่ามัน
เจอกูเจอกู
เฮ้ยโอ้โหระเบิด
เฮ้ยมันปล่อยพิษมัน
เฮ้ยพี่ไอหัวนก
ระเบิดพิษ
ปล่อยพิษ
อ่าปากเป้า
ปักเป้าปักเป้า
หมายถึงว่า
เฮ้ยปักปักเป้าอ้าว
ไหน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 
อุ้ยมันระเบิดไปแล้วอ่ะแล้วล่างไงอ่ะ
พี่ต้องไขพี่ต้องไขพี่พี่ต้องไข
ไม่ออกแทงก็ได้ธนูยิงก็ได้ธนูยิงในน้ำที่ใครเขาทำกันวะ
ทำไมมิวกดตัว E ใส่สาหร่ายไม่ได้
เออน่าจะได้นะ
นี่ไงนี่ไงผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
แป๊บนึงผมลงมาอยู่ผมลงมาอยู่แป๊บนึง
โบ๊ะ อ๋อโดนโดน
ผมไม่เห็นอะ
โบ๊ะ
ผมได้ขวดน้ำแล้วทุกคน
มันโดนไหมเนี่ย เฮ้ยโดนโดนโดนดังจึกดังจึก
ไหนวะ
ไม่มีขวาน
เออโดนดังจึก
ไหนอะ
อ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ดังจึกดังจึก ดังจึกดังจึก
มันมันจะไประเบิดพี่มันจะไป
เห็นแล้ว
ดังจึกดังจึกดังจึกอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
ระเบิด
ดังจึกเฮ้ยตายตายตาย
ตายว่ะ
ตายว่ะ
เอ้ย
ตายเอา
เฮ้ย
แจมแจม
หอกจิ้มเอาหอกจิ้มเออเก็บโอเค
เก็บเก็บผมเก็บแล้วโอ้ยสวย
ขึ้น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 โอ้โหนี่แม่งเบสว่ะตรงนี้ไงนะ
แม่งต้องเอาธนูยิงว่ะมันไอ้นั่นมันไขยากอะแน่ ผมมีที่ใส่หัวนกแล้วเห็นชื่อนกไหมคุณมาโย
โคตร
กระจอก
กระจอกคลิปนี้จบไงนะ
นั่นดิงั้นเราจบเลยไหมใช่
เออ ก็ปิดเลยก็ได้
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ปิดปิดเลยก็ได้
นะ
สวัสดีครับ <laughs> ใครแม่งนอนทับ
ไม่มันต้องยืนแบบยืนยืนเตี้ยคนสูงยืนสูง
อ้า ว
โอ้ยพี่
อาราดินชิวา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 
พี่ไม่ฟังผมไหม